ล้นหลามนะครับคุณต้น
ครับผม
น้องๆมากันล้นหลามเลยนะครับ
ล้นหลามมาก
อย่างที่วันนี้บอกนะวันนี้จะมีอีกมีเด็กกี้ใช่ไหมครับ15 ท่านเมื่อกี้จับไปแล้ว10ท่านยังขาดอีก5ท่านนะเดี๋ยวคุณต้นจะจับเองเลยนะครับอันดับ
ครับ ใช่ ผมขาดอีก 5ท่าน จับเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับจับน้องจับในนี้เลยไม่ได้จับน้อง
ใครมีของเล่นของกันเลยนะฮะ
นะครับคุณต้นจับเองเลย
ห้าคนใช่ไหมครับ
5คนเท่านั้นครับ
10 คนไม่ได้ครับ
10คนไปแล้วครับเดี๋ยววันนี้มี15 คน
อ๋อโอเค
นะครับ5คน
5คนผู้โชคดีนะครับ
อีก5 คนนะครับใครผู้โชคดี
คนที่1นะครับ
ครับผม คนที่1นะครับ คุณบุตรรัตน์ครับรอดยิ้มอยู่ไหมครับใช้กติกาเดิมนะครับขึ้นมาได้เลยครับ
ไหนเอ่ยไหนเอ่ย นู่นนะฮะ
บุตรรัตน์ นะครับ
คนที่ 2ครับ
รอยยิ้ม คนที่2ครับชื่อคุณนางสาวนิชาพันธ์คมสันอยู่ไหมครับนิชาพันธ์คมสันเดี๋ยวเชิญขึ้นมาด้านบนได้เลยนะครับ
คนที่3ครับนางสาว สุตนันท์จันทวงศ์ครับ
นางสาวสุตนันท์นะครับ
อยู่ตรงไหนเอ่ย
อยู่ตรงไหนขึ้นมาได้เลยนะครับถ้าไม่มีเดี๋ยวเราข้ามไปนะครับถ้าขึ้นมาไม่ทันเนาะ
คนที่4ครับ พี่อ่านแล้วกัน
คนที่4นะครับ พานุนาถนะครับหอมละอออยู่ไหมครับ
ข้างหน้ามีไม่ได้ชี้ข้างหน้า
พานุนาถนะครับหอมละออ
คนสุดท้าย
นะครับ สุดท้ายครับ คุณวาสิตานะครับปัน
โอ้โหอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ
โอ้โห โอ้โห
มา
ขึ้นมาหมดครับน้องอยู่ข้างล่างไม่ได้เจอต้นนะครับ
เชิญเลยครับ
ถูกคนไหมเนี่ย
<laughs> เชิญเลยครับ มัวดีใจอยู่มัวดีใจอยู่ครับ
มากี่ท่านแล้วครับ มากี่ท่านแล้วครับ
ครบ 5คนนะฮะ
4คนเลยครับคุณต้นอีกคนหนึ่งถ้า
อีกคนหนึ่งเหรอ
สละสิทธิ์ อะไรครับ
มาครับ
ครบไหมครบไหม5คนไหมครับ
ครบไหมครับ
ขึ้นมาละ4คนครับขาดอีกคนหนึ่งคุณต้นประกาศผมประกาศได้ไหมครับ อ๋อครับคุณณัฐถาพรครับแสงอินตา อยู่ไหมครับ
ไหนเอ่ย ไหนเอ่ย
คุณณัฐถาพรแสงอินตานะครับไม่อยู่นะครับ1 2 3จับใหม่ครับ
มีไหมครับ 2
โอ้โหลุ้นระทึกข้างหน้าลุ้นระทึกใหญ่เลย
มา นางสาว กัญจนาหวังผลครับ
อยู่ไหมครับ
อยู่ตรงไหนเอ่ย ตรงนู้นนะฮะ
เอามาเลยครับมาเลยครับน้องครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เดี๋ยวจะได้อยู่กับพี่ต้นนะครับที่ข้างบนได้เต็มที่นะครับเดี๋ยวเรามีกิจกรรมให้ด้วยนะครับสำหรับ5ท่านนี้มีกิจกรรมการเต้นให้ด้วยนะครับเดี๋ยว
เรามีเกมเล่นกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเดี๋ยวคุณต้นตัดสินนะครับว่าใครเต้นแล้วสนุกที่สุด
เดี๋ยวให้ทุกคนในที่นี้ช่วยกันตัดสินเลยดีกว่า
ทุกคนในที่นี้ก็ได้ครับ
นะฮะเดี๋ยวผมจะเป็นกรรมการร่วม
นะครับ ครับผม
จะ อะไรนะฮะอะไรนะครับ จับมือไม่เบื่อแล้วเนี่ย จับตลอดเลยเนี่ยอ้าวข้างหน้า มา จับแล้วก็จับอีกก็ไม่เป็นไร ครับผม
ครับ ถึง 5ท่านนะครับเป็นผู้โชคดี
วันนี้ใครลีลาดีสุดได้ของรางวัลใช่ไหมครับพี่
ร่วมเล่น ใช่ครับเป็นการนะครับ
อ่าฮะ
เต้นยังไงก็ได้แต่หน้าต้องไม่มัน เอาไหมครับ
เต้นยังไงก็ได้แต่ว่าต้องไม่มันคืออะไรฮะ
หน้าไม่มันทำหน้านิ่งๆ
อ๋อต้องหน้านิ่ง
เต้นลีลาได้เต็มที่
โอเค
นะครับ เต้นยังไงก็ได้นะ ให้หน้าไม่มัน นะ เดี๋ยวมีสาธิตให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวทีมงานสาธิตให้ดู2ท่าน นะครับเดี๋ยวมีทีมงานสาธิตให้ดูด้วยใช่
มีสาธิตด้วย มา
นะครับยืนข้างหน้าเลยทีมงาน2คนข้างหน้าเลยครับ เดี๋ยวเปิดเพลงให้นิดนึงครับเดี๋ยวเปิดเพลง
Music
music
ดูตัวอย่างดูตัวอย่าง ครับ ครับผม Music ครับ
นะครับ10ท่านนะครับที่ได้ meet and greet กับต้อนนะครับเดี๋ยวมาด้านหลังเลยดีกว่าครับมาด้านหลังเวทีได้เลยนะครับ music ไม่มาค่ะเขาอยากให้ต้อนร้องต่อใช่ไหมร้องอีกเพลงใช่ไหม
อ่ะ เอายัง
อะไรครับ
แล้ว music ไปไหนอ่ะ
music
โอ้โหโอ้โหโอ้ โอ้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  ดูหน้าสังเกตหน้าไว้ โอ้โห ไม่มันของจริง
น้องๆเริ่มเครียดแล้วนะครับ
ห้ามยิ้มห้ามยิ้ม เหมือนเอาแต่ตัวมาหน้าเก็บไปบ้าน โอ้โหโอ้โห แอบหันมายิ้มอย่างนี้เปล่าผิดกติกา
นะครับ เสียงปรบมือให้ทีมงานสองคนด้วยครับ
ขอเสียงปรบมือกับพี่ๆหน่อยครับ ทำไปได้นะเนี่ยฮะ
ถึงตาเราแล้ว
จ้าง500เต้นไปสัก 1,800นะฮะ
ตาแล้วครับ โอเค